แล้วจะมาแจกรัฐบาลด้วยนะเป็นเป็นเลขเด่นสี่ตัวมาตัวหนึ่งแล้วก็จะมาแง้มเลขที่ชอบสำหรับงวดนี้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ก่อนนะครับ ไลฟ์นี้ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะหนึ่งแชร์สองแชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญปกติผมไม่ไลฟ์นะดูดูตาผมเนี่ย ผมจะไปนอนก็ได้นะที่จริงอะแล้วยิ่งเลขแตกแบบนี้นะบอกเลย ไข้แตกแน่นอนเดี๋ยว ไม่คิด เนี่ยที่เนี่ย นอนที่เดิมเนี่ย รัฐบาลแตกสามตัวตรง วันนี้ฮานอยแตกสามตัวตรงผมก็นั่งทำตรงนี้แหละนอนตรงนี้คิดตรงนี้แหละครับ ไม่ได้ไปนอนโรงแรมหรูนะนอนตรงนี้แหละ คิดตรงนี้แหละฮานอยเนี่ยนั่งเดี๋ยวดูก่อนนะฮานอยทำตอนกี่โมงประมาณ เกือบบ่ายสามแล้วนะฮานอยเนี่ย บึ้งก่อน วันนี้ฮานอยผมทำ ผมคิดตอนห้าเอ้ยไม่ใช่ห้าโมงสามโมงครึ่ง นี่เดี๋ยวจะให้ดูเลยนี่เป็นกลุ่ม กลุ่มส่วนตัวของผม กลุ่มที่ผมคิดเลข ไม่เคยลอกใครครับ สามโมงนี่ผมคิดแล้วฮานอยวันนี้เด่นหนึ่งกับเจ็ดแล้วผมก็มาใส่ชุด ให้แอดมินลงนี่ แต่วันนี้ผมให้เม็ดเดียววันนี้ผมให้หนึ่งเจ็ดสี่ไงมันออกหนึ่งเจ็ดแปดแล้วผมให้จริงๆผมให้ตรงผมให้หน้าเพจด้วยเพราะผมบอกว่าผมไม่ไลฟ์ถึงถึงเลขจะแตกยังไงคนก็ไม่ดูฮานอยเดี๋ยววันนี้จะแจกรัฐบาลด้วยเนี่ยฝากลิงก์ข้างล่างด้วยนะครับใครอยากได้ธูปนะพิมพ์ทอทงเจ็ดนะรหัสทอทงเจ็ดลิงก์ข้างล่างเป็นไลน์แอดกลุ่มจริงนะครับของแท้นะครับใครยังไม่กด เข้าไปใครอยากเข้ากลุ่มหรือติดตามความเคลื่อนไหวกดเข้าไปได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ธูปนะร้อยเดียวส่งฟรีทอทงเจ็ดขายดีมากนะครับ อ่ะคนเริ่มมาเยอะแล้วนะเมื่อ ไม่ไหวจริงๆสภาพครับ เมื่อยไปหมดอะเมื่อยตัวแล้วยิ่งเลขแตกแบบนี้นะคืนนี้ไข้แตกแน่นอน ที่นี่แหละแตกสามตัวรัฐบาล ผมนอนตรงนี้แหละ ผมนอนตรงนี้แหละแล้วผมก็ฝันเห็นเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดไปดูคลิปได้เลยคลิปเดี๋ยวผมดูก่อนนะคลิปผมไม่เคยลบ รัฐบาลนะ ถ้าใครดูจนจบอ่ะผมว่ารวยเก้าเจ็ดแน่นอนเพราะผมบอกแล้วผมไม่เล่นผมเปิดดวงรอบนี้ก็กดดันเหมือนเดิม เดี๋ยวผมดูก่อนนะ วันที่ผม เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดตรงนี้แหละ เนี่ย สองหมื่นคนสองหมื่นครั้งที่เข้ามาดูนี่คลิปยังอยู่ วิดีโอยังอยู่ครับ คลิปยังอยู่วิดีโอยังอยู่ สองหมื่นกว่าคนที่เข้ามาดูแล้ววันนี้ฮานอยผมก็ลงให้จริงผมไม่ได้เมื่อวานฮานอยผมเข้าสี่ศูนย์เพราะผมไม่ไลฟ์ผมบอกแล้วผมไม่ไลฟ์หน่อย เมื่อวานเข้าสี่ศูนย์วันนี้เข้าหนึ่งเจ็ดแปดปังปังเด้อปูเด้อเจ็ดร้อยคนแล้ว ส่วนรัฐบาลเอาแจกเลยนะเลขเด่นผมที่ เหนื่อยผมไม่มีแรง ส่วนรัฐบาลอันนี้คือเลขเด่นสี่ตัวมาตัวหนึ่งนะครับ ไปซื้อเองเลยครับ ยังไงผมก็ซื้อเองอยู่แล้วพี่เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมบล็อกไอไอคนนี้ก่อนนะครับ ยังไงผมก็ซื้อเองเลยครับ บล็อกก่อนนะครับ พวกก่อกวนนะครับ มันบอกให้ คนติดตามเยอะแยะครับไม่ชอบไม่ต้องดูแค่นั้นจบมันมาแบบนี้เลขต้องปัง แตกสามตัวไปแล้วอันนี้อันนี้คือรัฐบาลนะเลขศูนย์ห้าเจ็ดเก้านะครับมาตัวหนึ่งนี่มาทั้งสามเลยนะครับรอบที่แล้วแล้วก็แตกสามตัวตรงจะไปพักแล้วนะครับใครอยากได้ทูบทอทงเจ็ดดูย้อนหลังเอานะ เหนื่อย ดูตาผมเนี่ย อ่ะผมบอกเลยนะงวดนี้รัฐบาลเลขออกวันเสาร์นะครับเลขไม่สัญจรนะครับเลขรัฐบาลออกวันเสาร์นะครับสถิติไปดูย้อนหลังแล้ว เลขสองเด่นมากๆเลย <laughs> เลขสองนะครับ แต่ยังไม่ฟันธงนะว่าฟันสองไหมยังไม่ได้คำนวณแต่ผมดูผมจำได้จากคร่าวๆเลขสถิติที่ออกวันเสาร์สองมาบ่อยมากนะครับไม่รู้อะสองอะไรแต่ถ้าผมชอบผมชอบสองเก้าแล้วก็เก้าสอง จะออกให้หรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้ผมไม่รู้เพราะว่างวดที่แล้วเราแตกสามสามตัวตรงไปแล้วกดดันเหมือนกันอ่ะให้ดูเลขสี่ตัวมาตัวหนึ่งงวดนี้เลข เลขกำลังวันจะมีหนึ่งมีห้าแล้วก็มีแปด รอบที่แล้วไม่มาสักตัวหนึ่งนะครับบ่มาเลยบ่มาสักตัวหนึ่งหกห้า สามบ่มาเลยงวดนี้กำลังวันออกวันเสาร์หนึ่งห้าแล้วก็แปดมาตัวหนึ่ง อันนี้คือเลขเด่นสี่ตัวมาตัวหนึ่งแล้วก็ฝากขอบคุณแม่ๆที่เอาไปลงใน YouTube ด้วยนะครับอ่ะแคปเลยครับลงให้แล้วนะครับเลขเด่นสี่ตัวมาตัวหนึ่งอันนี้รัฐบาลนะหนึ่งสองแล้วก็ห้าแล้วก็แปดจับให้ได้สามตัวนะครับเมื่อนี้คนเบื้องหลายป้าด จะเจ็ดร้อยคนเบื้องแล้วไข้แตกครับ ไข้แตกครับไปแล้วนะขอเองขอให้โชคดีนะ เบอร์จริงๆเพราะ เลขแตกสามตัวแล้วผมไม่สบายด้วยแล้วดูหน้าผมเนี่ยดูตาผมเนี่ยโอเคนะครับดูย้อนหลังเอานะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ ว่าไหวอีหลีแม่เอ้ยไปแล้ว